ศิลปินไม่ควรส่องแฟนคลับแบมแบมเบะปากเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับเกริ่นมาก่อนว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นขำๆนะประเด็นแบบในโซเชียลที่เล่นๆกันเฉยๆนะสร้างสีสันก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตแบมแบมกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็บอกเลยว่ามีแฟนคลับท่านหนึ่งนะโพสในโซเชียลนะครับว่าแบบว่าศิลปินเนี่ยไม่ควร มาส่องคอมเมนต์แฟนคลับหรือส่องโซเชียลแฟนคลับเพราะว่านู่นนั่นนี่อะไรต่างๆเป็นประเด็นขำๆนะครับแบมแบมก็ไปเม้นแบบ ดึงปากขึ้นแบบเบะปากนิดนึงเพราะว่าหลายคนจะรู้ว่าแบมแบมเขาชอบส่องอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็เป็นคนน่ารักครับที่ไปมีส่วนร่วมกับแฟนคลับเสมอๆแบบว่าอะไรที่ดีๆเนี่ยเขาสามารถมอบให้แฟนคลับไปฮีลใจแฟนคลับไปบอกเลขแฟนคลับไปทำสิ่งดีๆให้แฟนคลับเยอะแยะมากมายแล้วก็เวลาไลฟ์หรือว่าเวลาไปตอบคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็จะมีมีมต่างๆน่ารักน่ารักให้มาพูดต่อกันเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ <laughs> เป็นความน่ารักของแบมแบมนะครับเพราะว่าแบมเองก็อาจจะแบบอุ๊ยว่าฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันชอบไปส่องแฟนคลับว่าคนนั้นเป็นยังไงคนนั้นมีลูกเด็กเล็กแดงไหมคนนั้นน่ารักไหมคนนี้เป็นยังไงบ้างมันก็เป็นปกติวิสัยของคนเนาะ ศิลปินบางคนอย่างผมเนี่ยไม่ได้ส่องใครเพราะว่าทำนู่นทำนี่ไม่ได้ส่องใครอาจจะมีแบบ ตอบคอมเมนต์แฟนคลับบ้างเพราะผมเป็นนักแสดงตัวเล็กๆแค่นั้นนะแต่ แบมแบมเขาโหแฟนคลับเยอะขนาดนั้นแต่เขาก็อยากใส่ใจในกิจธุระผู้อื่นบ้างอะไรอย่างนี้แฟนคลับน่ารักจะได้มีผมเข้าใจนะเวลาไปส่องอ่ะจะได้มีมีมในการไปคุยสมมติว่าแฟนคลับคนนี้เข้ามาคุยกับเราบ่อยใช่ไหมเราอาจจะรู้เรื่องราวของเขาบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อไปคุยไปให้กำลังใจเขาหรือไปคุยขำๆกับเขาได้อะไรแบบนี้นะก็นานาจิตตังนะใครที่เป็นแบบ แฟนคลับแบมแบมก็จะมองจุดนี้น่ารักแต่ใครที่ไม่ชอบแบมแบมก็อาจจะโอ๊ยไปยุ่งเรื่องเขาทำไมจริงๆแล้วถ้าไม่ชอบแบมแบมก็ไปดูคนอื่น แค่นั้นเองแต่ผมชอบแบมแบมน่ารักแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยอย่างเยอะแยะมากมายโห GOT7 นี่สร้างชื่อเสียงมาแล้วแบมแบมก็เป็นคนไทยที่ เป็นคนที่มีความสามารถมากๆหนึ่งในนั้นและโลกก็ยอมรับทั้งแบมแบมลิซ่าและศิลปินท่านอื่นที่เป็นคนไทยและไปสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลกใช่ไหมน่ารักมากแบมแบมคือแบบโอ้ยคนอะไรน่ารักขนาดนั้นและกำลังจะมีคอนเสิร์ตในวันที่ 22-23 นี้ใช่ไหมครับเราก็เตรียมตัวกันเรียบร้อยนะแต่ว่า ไปร่วมคอนเสิร์ตตรงนี้อาจจะต้องทำตามกฎการไว้อาลัยนะครับก็ เป็นข้อดีเลยที่ไม่สั่ง ล้มเลิกทุกอย่างทำให้ธุรกิจ หรือธุรกิจบันเทิงต่างๆมันมีส่งผลความเสียหายก็ขอชื่นชมการจัดการในจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัย กับสิ่งที่เป็นความโศกเศร้าเสียใจในประเทศไทยตอนนี้ด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้บัตรได้บัตรแล้ว ได้บัตรแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ อย่าลืมไปตอนไปจองตั๋วอะไรที่พักอะไร เตรียมเอกสารให้ดี เพราะมีพี่ผมเนี่ยบางทีจองตั๋วเครื่องบินผิดข้ามปีบ้างก็มีนะครับ ออกมาไปถึงคอนแล้วลืมบัตรคอนเสิร์ตก็มีนะ ก็เตรียมตัวกันให้ดี เตรียมซ้อมร่างกายไปให้ดี เตรียมหัวใจอันสดชื่น หัวใจสีเขียวสดชื่น ไปสนุกกับแบมแบมให้เต็มที่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่ยังไม่มีบัตรไปหาตั๋วพงตั๋วผีอะไร ก็ดูดีๆรู้ว่ามีตังยอมจ่ายได้ แต่ถ้าเกิดว่าโดนหลอก ไม่ได้บัตรมาโศกเศร้าเสียใจอีก ถ้าแบมแบมรู้แบมแบมก็จะเสียใจเนาะ ก็หวังว่าถ้าใครได้ตั๋วผีก็ตาม ก็ขอให้ความแพงนั้นคุ้มค่าแล้วกันนะครับ ยังไงดูดีๆนะว่าคนที่มาขายตั๋วอันนั้นของเราอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ไหมบางทีอาจจะจำเป็นเนาะเพราะว่ามันอยากมาจริงๆนะครับ ผู้จัดก็คงทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เพื่อแฟนคลับแล้วแหละ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆแล้วต้องเลือกวิธีนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบว่า รอบคอบในการตัดสินใจด้วย อย่าเพิ่งรีบโอนไปก่อน ผมว่าถ้าเรานัดเจอแล้วเราค่อยโอนหน้างานน่าจะดีกว่า แต่ระวังโดนย้ำนะครับว่าถ้าไม่โอนไปตอนนี้คนอื่นจะโอนก่อน แล้วเขาจะให้คนอื่นก่อน อันนี้วิธีนี้มิจฉาชีพเขาใช้เยอะมาก ไม่อยากให้แบมแบมเสียใจ ไม่อยากให้คนไปดูแฟนคลับทุกคนเสียใจด้วยเหมือนกันน่ะ แต่ก็เข้าใจนะว่าเวลาโดนคำพูดแบบนั้นมาโอ้ยอยากได้เดี๋ยวคนอื่นได้ไปก่อน แล้วจะเอามาก่อน แต่ถ้าพร้อมเสี่ยงก็อาจจะจัดไปนะครับ อ่ะวางแผนการเดินทางให้ดีด้วยนะ ทั้งไปทั้งกลับขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยและมีความสุขกับคอนเสิร์ตแบมแบมอย่างเต็มที่นะครับ ทั้ง inter fan ทั้งแฟนคนไทยนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนคนไทยรักแบมแบมมากๆอยู่แล้ว ผมเองก็จะไปแต่ว่ายังไม่มีบัตรเลย ทำไงดีอ่ะใครมีบัตรเหลือส่งให้ MP ได้นะครับหยอกๆขอให้ทุกคนไปดูแบมแบมอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้แบมแบมรักษาสุขภาพให้โชว์นี้ออกมาเต็มที่อย่างมีความสุขแล้วแบมแบมบอกว่า คอนเสิร์ตรอบนี้จะไม่ร้องไห้นะแต่ผมไม่เชื่อหรอกเขาเป็นคนอินกับความรักที่แฟนคลับมอบให้ตัวผมเองก็เข้าใจ feel นั้นผมก็เป็นขนาดผมเป็นคนเล็กๆน้อยๆดาราตัวเล็กตัวน้อยนักแสดงตัวเล็กตัวน้อยที่มีแฟนคลับนิดๆเองอะเวลาใครมาทำอะไรให้โดยที่เขารักเรามากๆจริงๆมันประทับใจมันซึ้งใจจริงๆนะ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจความเป็นแบมแบมนะอย่าไปคาดหวังว่าให้แบมแบมเป็นแบบที่แฟนคลับต้องการรู้เปล่า รักเขาในสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็สนับสนุนเขาจริงๆอย่างที่ตัวเองพูด ไม่ใช่พอเขาทำไม่ถูกใจก็ไปเกลียดเขาไปว่าเขา ไปเห็นอิจฉาคนอื่นว่าทำไมทำให้แฟนคลับคนอื่นดีกว่า แล้วทำไมตัวเองได้แค่นี้จริงๆถ้าเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับและเห็นเขามีความสุขนั่นก็คือความสุขของเราและความรักที่มอบให้เขาอย่างจริงใจนะครับฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ รักแบมแบมนะ <laughs> ถ้าไปได้นะถ้ามีบัตรเดี๋ยวจะไปดูนะจ๊ะแบมแบมฝากส่งกำลังใจให้แบมแบมทุกคนด้วยคอมเมนต์มาบอกความน่ารักของแบมแบมให้ฟังคนละหนึ่งประโยคหน่อยนะและใครที่ไปคอนเสิร์ตเดี๋ยวหลังคอนเสิร์ตมาสรุปกันดีกว่าว่ามันสนุกแค่ไหนดีไหม คอมเมนต์มาอย่างน่ารักน่ารักใครที่ไม่ชอบแบมแบมก็เลื่อนผ่านไปนะไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันนะแบมแบม